ครับสวัสดีครับนาน่าวันนี้เขามาส่งกันครับผม เดี๋ยวสิมา test ไอ้ อันนี้ครับผมนี่ครับไอ้ที่ว่าว่าสิมาเฮ็ดครับผมนี่เดี๋ยวเขาสิมา test ตัวนี้ครับนั่นน่ะที่อัน ทำเสร็จแล้วเนาะนี่ครับนั่นน่ะ อยู่ในถุงนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม นี่ครับตัวเจ้าอ่าแอลกอฮอล์เนาะปืนแอลกอฮอล์ครับนั่นน่ะ นี่ครับพึ่งอยู่ในถุงนี่ครับผมสูบได้แต่งไว้แล้วสองสูบครับนั่นน่ะนี่ แต่งไว้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมสิใส่สูบตัวนี้ครับใส่กับพันไถ่เนาะ ใส่กับพันไถ่ครับนั่นน่ะสูบเข้าไปอ่าเดี๋ยวสิเทสไอ้เบิ่งจักนัดครับผม ว่ามันสิเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวมาชมกันครับ ตัวเขาใส่ก็เป็นตัวนี่ครับนั่นน่ะเป็นอ่าแอลกอฮอล์เนาะ แอลกอฮอล์อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมา test กันสิบ่ใส่ไอ้ลำอ่า สิบ่ใส่ลำนะครับนั่นน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันสิดังเกินนะครับผมเฮาสิ test แค่ อ่าให้มันออกอ่าปากปากตัวนี้ครับผม ตัวขอต่อเนาะเดี๋ยวมา test ว่ามันสิอ่าแตกบ่ อันดับแรกเฮาใส่ตัวนี้ครับใส่สูบเข้าไปเลยครับนั่นน่ะ ใส่ง่ายครับตัวนี้หมุนง่ายเฮ็ดออกแบบมาเหมาะเลยครับนั่นน่ะ นี่ครับใส่เข้าไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่ ตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาลองฉีดบ้างครับผม เปิดไว้ทั้งสองวาล์วนะครับนั่นน่ะนี่ครับ เดี๋ยวมาลองฉีดเข้าปากกระบอกนะครับนั่นน่ะ อ่า นัดแรกอาจจะตึงๆหน่อยนึงเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องใส่หลายหน่อยครับเพราะว่าไอ้ แอลกอฮอล์มันมีเนาะใส่หลายก็บ่ได้แห้งหลายเพราะว่าสิระเบิดครับผม เสียงสิดังเกินไปเอ่อรบกวนชาวบ้านเขาเจ้าครับ เดี๋ยวสิมาเทสให้เบิ่งหน้าๆครับให้หน้าๆเบิ่งรับชมเนาะไปพร้อมๆกันครับผม นี่ครับ เอามาบวกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา หาเทียพ่อครับนั่นน่ะเพราะว่า มันยังใหม่อยู่เนาะ นี่ครับเราก็ปิดครับ เอาหมุนปิด นี่ครับผมแล้วก็ตัวนี้สูบครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสิบเทียพ่อครับนั่นน่ะมาลองเบิ่งว่ามันสิระเบิดบ่ นี่ครับตัวนี้กดเลยครับผม ลองเบิ่งครับว่ามันสิแตกบ่ ปิดให้สนิทครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับให้มันแตกครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผมแสดงว่าได้ผลครับนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนานาติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับผมที่บันเลี้ยวที่เฮ็ดกระบอกนี่ต่อครับผมเฮ็ดคู่แฝดนะครับ เฮ็ดให้มันเหมือนกันเป๊ะเลยครับนั่นน่ะ รู้สึกว่าได้ผลครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตนั่งประกอบครับผมเพราะว่า ก็ต้องได้เจาะ อันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ครับประกอบครับผม อันนี้สิเป็นอ่า จะมีห้องครับผมห้อง หนึ่งห้องครับสองห้องนี่ครับผมอีกห้องหนึ่งก็ เป็นตัวนี้ครับผมเป็นตัวรังเพลิงเนาะเป็นตัวปล่อยกระแทกครับผม กระแทกเสร็จมันก็ดันออกมาห้องห้องนี้ครับนั่นน่ะ ดันออกมาห้องหาหลอดเนาะหลอดล่ำหลอดล่ำครับผม ตัวนี้ถือว่าโอเคครับผมนั่นน่ะ โมมี่ตัวนี้ ซอยมังหันหันใส่ตัวนี้เสียงดังขึ้นหลายครับนั่นน่ะ ซับแตกเลยครับนัดแดกก็ถือว่าได้ผลนะครับผมเพราะว่าเพิ่งแกะออกมาจากถุงเมื่อกี้นี่ครับ แสดงว่าเขาเฮ็ดได้ผลนะครับเข้าทางนะครับผม นี่ก็ฝากผลงานครับฝากติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะเฮ็ดไอ้ ตัวนี้อีกครับผมมื้อนี้ใส่กระบอกนี้เนาะ ใส่กระบอกอีกกระบอกหนึงครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัพอีกคลิปนึงครับนั่นน่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับผม สวัสดีครับ หลังจากได้ที่เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับผมนั่นน่ะเมื่อกี้แต่ก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะ ไอ้นี่ครับผมเมื่อกี้พันน่ะใส่ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วครับนั่นน่ะ แล้วก็มีตัว ตัวไอ้ตัวนี้ครับ ที่เขาเฮ็ดขึ้นมาตัว spark ครับผมตัวจุด spark เนาะจะเป็นแบบนี้ครับนั่นน่ะ ใส่เข้าไปใน ตัวนี้หมุนอ่าซ่อมบำรุงได้ครับนั่นน่ะนี่ครับ วันว่าวเขาก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วครับนั่นน่ะใส่แพ็คเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ ท้ายสูบ เรียบร้อยครับนั่นน่ะตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นลำเรียบร้อยครับผมใส่ลำกล่องเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะใส่ไอ้ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราสิมาใส่นี่ครับนั่นน่ะ ใส่นี่เนาะแล้วก็เอากิ๊บมือตัวนี้ครับไปซื้อมานะครับผม เฮ็ดแบบเดียวกันกับไอ้ตัวนี้เลยครับนั่นน่ะ ตัวที่ยิงให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับนั่นน่ะ นี่ครับตัวที่ยิงให้เบิ่งนาๆได้รับชมไปเมื่อสักครู่แล้วครับผมนี่ครับ แจ๋วครับตัวนี้ สวยงามครับผมจับถนัดเหมาะมือพอดีครับนั่นน่ะ กับเต็มมือพอดีครับเอ่อกีบมือเฮา สวยงามครับนั่นน่ะตัวนี้ ถึกใจหลายครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อที่มาแบ่งปัน วิธีการทำครับผมนี่ครับตอนนี้เฮา ค่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวสิมาเฮ็ดแบบนี้ครับเจ้านี้ครับผม อีกซ้ำกระบอกนึงเนาะเสียมาใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ใส่นี่ครับผมเฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับน่ะ เดี๋ยวจะมี ตัวถอดถอดได้ครับนาๆนี่ถอดถอดสอมบำรุงเนาะนี่ครับนี่ครับ เวลามัน spark ง่ายบ่ spark ง่ายเราสามารถแก้ไขได้ครับผมตัวนี้บ่ต้องเอ่อไปค่อย เฮ็ดคือรุ่นเก่ารุ่นเก่านี่เฮ็ดติดเลยนี่แก้ไขยากครับนั่นน่ะเพราะว่าเขาได้ติดกาวไว้ทั้งสองฝั่งแล้วเนาะมันบ่สามารถที่ซ่อมซุบซ่อมแซมบำรุงได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดเสร็จสับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับผม ครับเดี๋ยวรับรอกดติดตามรับชมไปครับผมอัปเดตให้นายๆรับชมครับ นี่สิมาเฮ็ดตัวนี้ครับนั่นน่ะมาเฮ็ดตัวนี้เนาะ ใส่สูบมือครับผมนี่ครับสูบนี่ตัวละร้อยสามสิบบาทครับผมนี่ครับ ตัวละเอ่อร้อยแล้วครับผมแต่ว่าค่าจัดส่งสามสิบบาทเนาะ ติดตั้งตั้งจากตัวละยี่สิบบาทครับผมร้านทุกอย่างยี่สิบจะเป็นตัวนี้ครับนั่นน่ะ ที่ต่างกันครับผมตัวนี้สิใหญ่กว่าครับยาวกว่าครับนั่นน่ะเนี่ยครับ ความแตกต่างเนาะ ล่ำเป็นล่ำโตครับผมตัวนี้ซื้อมาหลายตัวครับตัวละยี่สิบบาท นี่ครับ นี่ครับนั่นน่ะตัวละยี่สิบบาทซื้อมาสี่ตัวครับนั่นน่ะนี่ครับ ตัวละยี่สิบบาทยี่สิบบาทสมราคาครับนั่นน่ะแต่ว่าตัวนี้โอเคครับผมใช้งาน ใช้งานดีครับนั่นน่ะสูบใหญ่เนาะมันเป็นสูบใหญ่ครับสูบบ่หลายเที่ยก็สามารถอ่า ยิงได้สบายครับผม เดี๋ยวมาประกอบใส่เฟรมครับผม ใส่ตัวนี้เนาะ ใส่กิบมือครับผมแล้วก็ใส่กิบมือลงไปครับผม สีเฮ็ดแบบเดียวกับตัวนี้แหละครับนั่นน่ะ นี่ครับรอติดตามเลยครับสีเฮ็ดแบบเดียวกันได้ครับผมนี่ครับสวยงามครับเหมาะมือครับตัวนี้ สวยงามเหมาะมือยิ่งถนัดครับผมตัวนี้ สามารถเท่ายิ่งได้เลยครับนั่นน่ะ สวยงามเนาะนี่ครับเหล้าเหล้าห้องก็มีใส่ครับนั่นน่ะสุบเหล้าเข้าไป สามารถใส่เอ่อ ยิงลูกยิงลูกตะแมวครับผมนี่ครับลูกแก้วเนาะ อันนี้ลูกสิบสองมิลครับผมยิงได้ครับ ลำกล่องเขาสามารถยิงได้สิบหกมิลนะครับนี่สิบหกมิลครับผม สิบหกมิลและก็เอ่อ สิบสองมิลเนาะนี่ครับ นี่ครับสิบสองมิลกับโบยีครับนี่หน่อยครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีแบบแบบสีๆก็มีครับนี่ครับนั่นน่ะ สิบหกมิลเนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับนั่นน่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่ออัปเดตไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะนี่ครับผม สวยงามครับ ครับนั่นน่ะมามาลองเมืองครับผมหลังจากเอ่อเฮ็ดกิบมือเสร็จเมื่อกี้นี่ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาลองเทสระบบกันครับว่ามันจะเป็นเท่าไหร่มาสิติดบ่ติดเนาะ เดี๋ยวมาลองกันครับนั่นน่ะนี่ครับ ใส่ สูบมือเข้าไปครับผมนี่ครับ บอกนี่ผ่านครับผมนี่ครับบอกนี่ผ่านสลุยครับผมนั่นน่ะ คู่แฝดครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาลองเทสระบบหลังจากเขาเพิ่งเฮ็ด เมื่อกี้เลยครับผมนี่ครับเพิ่งใส่ว่าว ใส่ว่าวแล้วก็ใส่ตัว นี่ครับผมล่ำล่ำเนาะตัวขอบล่ำตัวออกทรงล่มนะครับผม ล่ำกล่องเนาะ แล้วก็ใส่ว่าวหนาครับแล้วก็มาเฮ็ดตัว ตัวนี้ครับเมื่อกี้นี่เฮ็ดสายไล่ไล่ตัวนี้ครับผมสวยงามครับผมนั่นน่ะ ติดกาวเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลองเทสระบบกันว่าสิผ่านบ่ผ่านครับนั่นน่ะ มาลองเทสกันได้ครับ นี่มันก็เทสได้แค่แค่ครั้งเดียวครับผมเพราะว่าเฮาสิ ยิ่งหลายเที่ยวบ่ได้เดี๋ยวเกรงใจชาวบ้านเขาเจ้าครับเดี๋ยวมาลองกันครับ นี่ครับ แอลกอฮอล์ อ่าผมสิฉีดจักอ่าสี่เทีย สี่เทียครับผม เอาสี่เทียพ่อครับผม เดี๋ยวเสียงมันสิดังเกินไปครับ ครับแล้วนะ ปิดว่าวครับ สูบจักอ่าหกเทียหกเทียครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ปิดว่าวครับแล้วนะ เดี๋ยวมาลองเทสกันครับว่าสิผ่านบ่ นี่ครับผมถือว่าผ่านอยู่ครับผมเพราะว่าผมฉีดหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองอีกเทียนึงครับผม ลองฉีดลองฉีดจากหาเทียพอยังใหม่อยู่ครับ ยังใหม่อยู่ครับผม หนึ่งสองสามเอาสามเทียพ่อครับนั่นน่ะ สามเทียเนาะแต่ว่าเขาจะสูบจักอ่า จักสิบเทียครับนั่นน่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาครับผม เดี๋ยวครับผมเมื่อกี้บึบแล้ว นี่ครับผ่านครับนั่นน่ะ เสียงดัง ดังมากเลยครับผม โอเคครับผมรอติดตามครับ เดี๋ยวสิใส่กิบมือครับวันนี้ใส่กิบมือลงไปครับผม มันก็สิได้ส่งเดียวกันครับตัวนี้เลยครับนั่นน่ะ นี่ครับ สะดุยเลยครับผม ลำเขาก็สิใส่อ่าตัว มีนี่ยิงลูกสิบสอง ยิงลูกสิบสองมิลครับผม แต่เราต้องใส่ขอบลำตัวนี้ครับ ใส่ขอบลำเนาะใส่ขอบลำยี่สิบครับผมนี่ครับ ถ้าเราบ่ใส่ขอบลำเขาก็ยิงได้เลยครับนั่นน่ะยิงลูกสิบหกมิลครับเนี่ยครับ ลูกสิบหกมิลยิงได้เลยครับแต่ว่าเราสิมาเปลี่ยนมายิงอ่า ขนาดสิบสองขนาดสิบสอง สิบสองมิลเนาะ เขาก็เอาตัวนี้สวมเลยครับนั่นน่ะนี่ครับ สวมเข้าไปมันก็สิได้ประมาณนี้ครับผมสวมเข้าไป นี่เขาก็ใส่ตัวนี้ขอบไปทีนึงครับนั่นน่ะ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เขาก็จะยิงลูกอ่าสิบสองมิลเลยครับผม ลูกแปดมิลเขาก็เอาหลอดแปดมิลยัดเข้าไปอีกครับนั่นน่ะ เทียนึงเนาะ มันก็จะพอดีเป๊ะเลยครับมัน ยิงได้ทุกอ่าระดับครับผมยิงได้สามสามขนาดเนาะ ฝากติดตามครับนั่นน่ะฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมผู้ใดที่ชอบอัน ขายปืนแอลกอฮอล์เนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ